ปทุมมาช็อกโกแลตนะคะ นี่คือปทุมมาช็อกโกแลต ซึ่งอยู่ในตระกูลของกระเจียวสวยงามนะคะ ที่เห็นเป็นใบลายๆนี้คือเกิดจากการ <laughs> อยู่ในร่มนะคะ ไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์แต่อย่างใดนะคะ คือเราปลูกไว้ในร่มนะคะ มันก็จะได้เป็น เรียกว่า สีใบลาย ซึ่งมีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะคะ โดยปกติแล้วเขาจะเป็นสีใบเข้มๆแบบนี้นะคะ ที่พรุนไปขนาดนี้เนื่องจากหอยทากนะคะ มีความอร่อยของหอยทากที่แบบว่าแอบมากินของเราอยู่ตลอดเวลานะคะ กระเจียวปทุมมาช็อกโกแลตนี้ก็คือ ตัวกลีบ ตัวช่อกลีบนี่ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็มีเหลือบเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลอมแดงนิดหน่อยนะคะ เป็น เรียกว่าเป็นเหมือนสีช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีกลีบจริงนะคะ ไม่ใช่สิ มีดอกจริงที่เป็นสีม่วงนะคะ เป็นม่วงอมชมพูนะคะ มีความน่ารักอยู่ในตัวเองนะคะ ซึ่งใบก็จะแตกต่างออกไปอีกนิดนึง ก็จะเกิดความสวยงามของเรา เนื่องจากปลูกในร่มนะคะ ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์นะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งดอกนะคะ ปีนี้แทงขึ้นมา 3 ต้นนะคะ กระเจียวปทุมมาช็อกโกแลตก็จะเป็นต้นไม้ที่แทงช่อดอกออกมาจากลำต้นนะคะ 1 ต้นจะให้ 1 ช่อดอกนะคะ ต่อ 1 ปีนะคะ ขยายพันธุ์ง่ายๆโดย ชำหัวนะคะ แยกหัวชำนะคะ แล้วก็จะมีเมล็ดพันธุ์บ้างเป็นนานๆถึงจะเกิดเป็นมีเมล็ดสักครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งการเพาะเมล็ดก็จะต้องใช้เวลานานเนิ่นนานกว่าจะได้ชื่นชมดอกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ แยกหัวพันธุ์นะคะ ขยายด้วยการแยกหัวพันธุ์จะง่ายกว่านะคะ ปีนี้ให้ 3 ช่อเลย สวยงามมาก ก็มันเป็นความสุขทางใจของบ้านสวนนะคะ ก็นอกจากดอกสวยแล้วใบยังสวยอีกนะคะ ที่ไม่สวยก็คือหอยทากกินนะคะ ตอนนี้เรากำลัง กำจัดหอยทากด้วยการใช้ เปลือกแตงไทยนะคะ เปลือกแตงไทยหรือเปลือกแตงโมก็กินเสร็จแล้วเราก็มาวางทิ้งไว้มันก็จะกลายเป็นหอยทากโดนเหยียบไปแล้ว นะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับสิ่งสวยๆงามๆนะคะ ที่เราสะสมไว้มันเป็นความสุขทางใจนะคะ ปทุมมาช็อกโกแลต